คนบ้าอะไรทาลิปแล้วร้องไห้
แบบนี้เลยเหรอ รีวิวลิปดาราลิปแรดของคุณพิมประภานะคะ ซื้อเอง no spon นะคะ มาลองครั้งแรกพร้อมกัน ดาราทาแล้วสวย แต่ว่าคนทั่วไปที่มีร่องปากชัดอย่างเราอะทาแล้วมันจะเป็นไงบ้าง แบบนี้เลยเหรอ ให้ดูหัวแปรงก่อนอะไรใหม่ๆ เขาบอกว่าเป็นหัวแปรงแบบทอมือ จะไม่ทาลิปมันหรือว่าอะไรรองพื้นก่อนเลยนะคะ ให้เห็นร่องปากแบบชัดๆเลย เฮ้ยไม่เล่นนะเนี่ย ทาปุ๊บคือมันลบ retouch ร่องปากไปเลยอะแล้วหัวแปรงก็คือนุ่มมาก ให้ดูความต่างชัดเจนแบบบนล่าง มันเวอร์อยู่นะเนี่ย หัวแปรงดีมากเลยอะแล้วมีความโค้งเข้ากับรูปปาก ตัวเนื้อลิปก็ฉ่ำเล่นไฟ แต่มันไม่ได้ยืดแบบยังมีความเกาะปากอยู่ อันนี้เป็นเบอร์ 01 นะทุกคน สวยแพงแบบขับผิวกำลังดีสุดๆอะ ดูในกล้องมันวาวมากเลยอะเหมือนส่องสปอตไลท์ลงมาที่ปากเลยอะแกดูความหิวแสงสมชื่อ เห็นตั้งแต่100 เมตรปะฉ่ำแบบวาวสะใจสุดๆเลยอะข้อเสียเดียวคือเวลาใช้อะต้องค่อยๆดึงแล้วก็มีสตินิดนึงนะทุกคน เพราะว่าถ้าเรากระชากแรงอะมันอาจจะยืดแล้วก็เลอะเทอะนะคะ สวยแบบลำบากใจอะกะกดมาลองเล่นๆสีเดียว แต่เฮ้ยดูดิ เดี๋ยวต้องไปกดเพิ่มอะทุกคนอยากให้ลองสีไหนอีกคอมเมนต์กันมา